มาสดชื่นแจ่มใสสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ สิบ นาทีแกว่งแขนลดพุงสนุกสนุกด้วยกันค่ะ เรามี warm up ก่อนนะคะ แกว่งแขนแล้วก็ปิดท้ายด้วยการ cool down ยืดกล้ามเนื้อค่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยเลย มาค่ะ warm up ด้วยกันเลยนะคะ หมุนไหล่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกข้อเท้าหน่อยค่ะไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ สบายๆค่ะวันนี้แกว่งแขน อีกฝั่งนึงค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะ มันเลยเริ่มเลยนะคะ แกว่งแขนท่าแรกนี้ แกว่งลงมาครึ่งนึงก่อน ลงมาครึ่ง แล้วก็กางออกค่ะ ท่านี้เนี่ยได้ปีกหลังด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาในส่วนของปีกหลังเนาะ เนื้อปิ้นที่หลัง เนื้อที่หลังไม่กระชับนะคะ ท่านี้ทำได้ดีมากเลย พร้อมกันนะคะ ยี่สิบ ครั้งไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยิ้มไปด้วยกันนะคะ สนุกไปด้วยกันค่ะ ห้า หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ ครึ่งทางแล้วค่ะ อีกสิบนะ สู้ๆค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อีกนิดเดียว สองทีค่ะ สิบเก้า และยี่สิบ เป็นไงคะ <laughs> ร้าวแขนไม่พอนะ กระชับปีกหลังด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลย ทีนี้ท่าต่อไปบริหารขากันด้วยดีกว่าค่ะ แกว่งแขนด้วยนะ แล้วก็เดินไปด้วยพร้อมกันเลย แบบนี้ค่ะ หนึ่ง ยกเข่าขึ้นมา สอง แบบนี้เป็นมาร์ชเนอะ ก็คือเดินเนี่ยเหมือนยกเข่าสูงขึ้นมานะคะ ยกเข่าสูงขึ้นมาสลับเลย แบบนี้ หนึ่ง สอง แบบนี้เลยนะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ พร้อมกันค่ะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกทีค่ะ ยี่สิบเก่งมากเลยท่าเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทุกส่วนเลยเนาะแขนขานะคะหน้าท้องด้วยนะยกเข่าขึ้นมานี่ก็โดนหน้าท้องด้วยเล่นหน้าท้องไปด้วยนะคะในตัวแกว่งแขนนี่ก็ดีมากบริหารได้ดีมากๆเลยนะคะเอาต่อไปทีนี้นอกจากเราแกว่งแขนแล้วเรายกส้นเท้าขึ้นมาแบบนี้ด้วยค่ะบริหารน่องกันแบบนี้ แกว่งลงมาแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะได้บริหารน่องด้วยยี่สิบครั้งค่ะเตรียมตัว หนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครึ่งทางแล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกทีค่ะ ยี่สิบเก่งมากเลยอ่ะทีนี้ต่อไปนอกจากเราแกว่งแขนแล้วเราบริหารช่วงเอวด้วยดีกว่าเนาะใครที่มีปัญหาห่วงยางรอบเอวนะคะทำท่านี้กันเลย บิดไปด้านข้างด้วยนะคะช้าๆให้ดูก่อนเนาะ บิดไปหันไปด้านนี้นะคะพร้อมทั้งแกว่งแขนมาด้วย ก็ฝั่งนี้นะคะยิ่งนับไปเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะค่อยๆทำช้าๆไม่ต้องรีบเน้นโฟกัสนะคะพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบง่ายเลยเนาะท่านี้บริหารเอวกันต่อค่ะที่นี้เนี่ยเมื่อสักครู่เราแกว่งแขนเป็นในระนาบนี้แล้วเราไปยกแบบในระนาบสูงบ้างแบบนี้เลยชูสุดเลยนะคะ ชูสุดได้ยืดแบบแขนไหล่หลังไปด้วยเนาะสบายๆนะคะแล้วก็บริหารเอวไปด้วยนะคะฝั่งนี้ก่อนค่ะพร้อมนะคะเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบเก่งมากค่ะทีนี้มาบริหารขากันด้วยดีกว่าเนาะขาบ้างนะคะขาบ้าง ขอสควอตลงมาเล็กๆเบาๆพร้อมทั้งแกว่งแขนค่ะ แค่นี้ ปุ๊บ นิดเดียว ลงมาไม่ต้องลึกมากเท่าที่ไหวนะคะบริหารขากันด้วยนะนอกจากขาแล้วก็สะโพกด้วยกระชับขาสะโพกได้ดีมากๆเลย นะคะเอามาค่อยๆทำค่อยๆทำตั้งท่าก่อนเปิดปลายเท้าออกไปด้านข้างนะคะประมาณสี่สิบห้าองศาเนาะเล็กน้อยนะคะเวลาลงจะได้ไม่เจ็บเข่าด้วยนะคะพร้อมค่ะลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกนะคะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่อยๆทำนะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อีกห้าค่ะนิดเดียว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ เก่งมากค่ะ มาบริหารขากันต่อแขนด้วย เอาเป็นว่าทุกส่วนเลยก็แล้วกัน แกว่งแขนทีนี้แบบปกติแกว่งลงทีนี้เราแกว่งขึ้นบ้างทีละข้างพร้อมทั้งแยกขาออกมานะคะ แบบนี้หนึ่ง สอง แบบนี้ไปเลยเนาะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำฝั่งนี้พร้อมกันก่อนนะ เหนื่อยกันไหม ยังไม่เหนื่อยเนาะ สบายๆนะคะ สิบนาทีเองแป๊บเดียวค่ะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวจบท่านี้เนี่ย คูลดาวน์แล้วนะคะ หก แป๊บเดียวเองเห็นไหม สิบนาทีเนาะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกทีค่ะ และยี่สิบ เก่งมากเลย มายืดกล้ามเนื้อกันค่ะ สิบนาทีแป๊บเดียวเห็นไหมคะ เร็วมากๆเลย ใครที่แบบรู้สึกว่าเครื่องร้อนยังไหวอยู่อยากออกอยู่ มีคลิปแกว่งแขนให้ทำสนุกๆอีกหลายคลิปเลยนะคะ แวะเข้าไปทำได้เพิ่มอีกเลยเนาะ ก็ไหวนะ แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ยวันนี้มีเวลาออกกำลังกายประมาณสิบนาทีค่ะ น้องกิ๊กก็สิบนาทีก็ได้ค่ะพี่ สิบนาทีก็เก่งมากๆแล้วนะคะ ออกกำลังกายกับกิ๊กเนี่ยไม่หนักเนาะ แล้วก็ไม่นานมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนมีเวลาเยอะ อยากออกกำลังกายยาวๆสักสามสิบนาทีไปเลยอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ มีเป็นคลิปยาวด้วย ทำสลับสลับไปก็ได้ค่ะ เริ่มจากสิบนาทีก็เก่งแล้ว มีทั้งสิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะคะ สบายตัว ว่าไปสิบนาทีนี้เหงื่อออกกันนะ เหงื่อซึมเลยนะคะ กิ๊กอยากให้พี่ๆแบบผู้ใหญ่เนาะสูงวัยเนี่ยทำตามด้วยกันได้สนุกสนุก ต้องบอกว่าพี่ๆหลายคนนะ คอมเมนต์มานะคะว่าเออออกกำลังกายกับกิ๊กเนี่ยบางคนอายุแบบเจ็ดสิบกว่าอย่างเงี้ยก็ยังออกไหวเลยนะคะ แข็งแรงมากๆนะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดีใจนะคะ ที่มาออกกำลังกายด้วยกันได้ สดชื่นไปด้วยกันนะคะ สุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ ยืดขากันหน่อยจะจบแล้วนิดเดียว ยืดแล้วสบายตัวเลยนะคะ ออกกำลังกายเสร็จก็จิบน้ำนะ เช็ดเหงื่อนะคะ ออกกำลังกายแล้วเนี่ยเนาะกลางคืนก็หลับสบายนะคะ ตื่นมาสดชื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวเปลี่ยนข้างนะคะ ฝั่งนี้บ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมเอ่ย ออกกำลังกายด้วยกันจบแล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันในคลิปได้เลยนะคะกิ๊กเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วปรบมือให้เต้งหน่อยเร็ว เย้ เก่งมากค่ะ